สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต32ตั้งมั่น พัฒนาจัดการศึกษาให้ครบครัน สืบสานประเพณีวิถีไทย มีคุณธรรมนำความรู้สู่มาตรฐาน
การเสริมด้วยมัธยมเพื่อต่อยอดเขาเข้าไปสู่ในอุดมศึกษาหรือในสายอาชีพ ก็เป็นเรื่องที่จะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากเขตการศึกษาโดยเฉพาะมัธยมศึกษาของเราด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับเด็ก จะไปในทิศทางที่ถูกของเขาหรือไม่ก็อยู่ที่เราเนี่ยนะครับสำคัญมาก บุรีรัมย์ของเรา จะใช้ นโยบายยุทธศาสตร์การศึกษาในเรื่องของเรียนใกล้บ้านด้วยมาตรฐานเดียวกัน เด็กๆไม่ต้องเคลื่อนที่ไกลนักนะครับเพื่อไปได้ในสิ่งที่ดีเหมือนกับเด็กในเมืองนั้นทุกคนก็จะมาประดังอยู่ในเขตเมืองหมดนะครับโดยเฉพาะยิ่งโรงเรียนมัธยมศึกษาเป็นเป้าหมายสำคัญของเด็กที่จะ พยายามอยากที่จะมาอยู่ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงเรียนที่มีมาตรฐานสูงนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญความปลอดภัยในการเดินทางก็จะเพิ่มมากขึ้น ผู้ปกครองก็ลดภาระลงไปได้มากนะครับแล้วก็เด็กก็จะสามารถ รักในถิ่นฐานของตนเองมากขึ้นเพราะเรียนอยู่แถวแถวบ้านตัวเองนะครับบริบทของตัวเองเดี๋ยวนี้เรามีนโยบาย ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ด้วยนะครับเขาก็จะได้ใช้การเพิ่มเวลารู้เนี่ยนะครับพัฒนาในพื้นที่ที่เขาอยู่อาศัยมากขึ้น สิ่งที่จะมาใช้ต่อไปก็คือในเรื่องของพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กด้วย ซึ่งจะต้องให้โรงเรียนมัธยมเรานะครับไปช่วยโรงเรียนขนาดเล็ก ให้เขายืนขึ้นมาใกล้เคียงกับเราได้แนวทางต่อไป บุรีรัมย์ก็จะเข้าสู่โหมดของประเทศไทย 4.0 ด้วย ก็จะเป็นบุรีรัมย์ 4.0 เช่นเดียวกัน การใช้นวัตกรรมนำในทุกๆเรื่อง ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่มัธยมจะต้องเสริมในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ต้องฝากพวกเราไว้ และสิ่งหนึ่งก็อย่าพยายามให้เด็กโตในสายสามัญมากนัก ให้เขามีทางเลือกออกไปในสายอาชีพที่เขาถนัดด้วย เด็กจะได้ทำงานในสิ่งที่เขารักนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไป แย่งกันเข้ามหาวิทยาลัยมากนัก ไปในสายอาชีพแล้วก็มีงานทำอย่างแน่นอน การอนุรักษ์การแต่งตัวแบบไทยนะครับ ก็จะเริ่มด้วยแกนนำของมัธยมเนี่ยนะครับ โรงเรียนที่มีชื่อเสียงเริ่มก่อนเนี่ยจะทำให้โรงเรียนอื่นๆตามได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นทุกวันศุกร์นะครับที่จะให้เด็กได้ใส่ผ้าแบบไทย ก็จะทำให้เด็กรู้สึกอนุรักษ์ในวัฒนธรรมของตนเองมากขึ้น